ข้อดีของลูกวัวตัวผู้ โตไวขุนได้ขายง่าย ได้กำไรเยอะมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูข้อดีของลูกวัวตัวผู้ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงผมเองนะครับ ก็เนื่องจากว่าผมเลี้ยงวัว แม่นี้นะครับเอาไว้ที่ทุ่งนา ก็ปรากฏว่านะครับ ให้แต่ลูกตัวผู้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันครับว่าข้อดีของวัวตัวผู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับวัวตัวนี้ก็เป็นแม่วัวลูกคอก ก็เกิดที่คอกของเราเองนะครับ ก็อายุ 9 ปี ตอนนี้ก็ให้ลูกมาแล้ว 7 ตัว โดยให้ลูกตัวผู้ 4 ตัวติดต่อกันเลยนะครับสำหรับแม่วัวตัวนี้ ซึ่งตอนแรกผมก็เสียดายเหมือนกันครับว่ามันน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ จะได้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ได้แต่ตัวผู้นะครับสำหรับลูกวัว 2 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลูกตัวที่ 6 แล้วก็ลูกตัวที่7ของแม่วัวตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ก็อายุห่างกัน 1 ปีนะครับ ก็เป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ตัวพี่เกิด 1 มกราคม 64 ส่วนตัวน้องเกิด 25 มกราคม 65 ก็อายุห่างกันประมาณ 1 ปีนะครับ ตอนแรกก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้ตัวเมียจะไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ แต่ก็ได้แต่ตัวผู้นะครับ แต่วัวตัวผู้ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับสำหรับข้อแรกเลยก็คือวัวตัวผู้นี่ครับจะเป็นวัวที่โตไวนะครับ อย่างเช่นวัวตัวนี้อายุ 1 ปี 6 เดือนนะครับเนี่ยก็ถือว่าโตมากเลยนะครับ อายุปีกว่า ถ้าเทียบกับตัวเมียที่อายุเท่ากันนะครับ ตัวผู้เนี่ยจะโตไวกว่า แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อเยอะกว่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวน้องนะครับ อายุ 5 เดือนเห็นไหมครับสำหรับวัวตัวนี้ก็เป็นคนละพ่อนะครับ ก็จะมีโครงสร้างที่ขายาวแล้วก็ลำตัวยาวกว่าตัวพี่นะครับ ก็แสดงว่าวัวตัวนี้พ่อมันจะตัวใหญ่กว่าตัวพี่นะครับ นี่ครับอายุ 5 เดือนก็สวยมากเลยนะครับ ข้อดีนะครับของวัวตัวผู้มันจะโตไวกว่าตัวเมียนะครับ คืออายุเท่ากันเนี่ยมันจะโตไวกว่านะครับแล้วเราก็สามารถขายได้เร็วกว่านะครับ อย่างเช่นวัวตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอายุประมาณปีครึ่งนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของพ่อค้าแล้วนะครับเนี่ยพ่อค้าก็จะมาถามซื้อบ่อยมากเลยนะครับสำหรับวัวตัวนี้ เพราะว่ามันเหมาะที่จะเอาไปเลี้ยงขุนนะครับ พ่อค้าเขาจะซื้อไปขุนต่อนะครับเนี่ยนี่คือข้อดีของวัวตัวผู้นะครับ วัวตัวผู้นะครับ อายุปีครึ่งเนี่ยครับก็จะขายได้ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 นะครับ ก็ขึ้นกับลักษณะของวัวแล้วก็ ราคาของท้องตลาดนะครับ ถ้าช่วงไหนที่วัวแพงนะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณ 25,000 นะครับ ถ้าช่วงไหนที่วัวถูกมันก็จะได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะของ วัวตัวผู้นะครับ คือมันสามารถขายได้เร็วนะครับ ประมาณเลี้ยงประมาณปีครึ่งก็ขายได้แล้วนะครับ แต่วัวตัวเมียนี่นะครับ ถ้าอายุปีครึ่งนะครับ มันจะยังไม่ได้ราคานะครับวัวตัวเมียจะได้ราคาก็ต่อเมื่อ คือ1มันท้องแล้วนะครับเนี่ยท้องชัดเจนนะครับจะมีราคาแพง อันที่2คือมีลูกนะครับ ก็คือเป็นวัวแม่ลูกนะครับ ก็คือขายเป็นวัวแม่ลูกเนี่ยถึงจะได้ราคาแพงนะครับ แต่วัวตัวผู้เนี่ยนะครับเลี้ยงประมาณ ปีครึ่งถึง 2 ปีก็ขายได้แล้วนะครับสำหรับวัวตัวนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงให้ได้อายุ 2 ปีนะครับ ก็คือถ้าอายุ 2 ปีแล้วก็จะขายนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะขายได้ราคาประมาณ 40,000 บาทนะครับ อันนี้คือโดยปกตินะครับที่ผมเคยขายนะครับวัวตัวผู้อายุ 2 ปีก็จะได้ประมาณ 40,000 บาท แต่ช่วงนี้ราคาวัวมันลงนะครับ ก็อาจจะได้ประมาณสัก 35,000 ขึ้นไปก็โอเคแล้วนะครับ ก็เลยตั้งใจว่า เลี้ยงไปจนถึงปีใหม่นะครับอายุ 2 ปีอาจจะขายได้สักประมาณ 35,000 ก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเราไม่ได้ขุนนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงขุนเนี่ยมันก็จะโตไวนะครับสำหรับวัวตัวนี้นะ ก็ถือว่าโครงสร้างมันใช้ได้อยู่นะครับคือถ้าเราเอาไปเลี้ยงขุนนะครับให้กินอาหารข้น เนี้ยรับรองว่าวัวตัวนี้จะโตไวแล้วก็อ้วนดีมากเลยนะครับแต่ของเราก็เน้นแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับคือไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับอย่างเช่นวัว2พี่น้องตัวนี้นะครับปีนี้เราก็ขายพี่อาจจะได้สัก 3-4 หมื่นบาทนะครับส่วนปีหน้าเราขายตัวน้องนะครับก็ได้สัก 3-4 หมื่นบาทนะครับอันนี้ก็คือก็จะได้เงินใช้ทุกปีเลยครับก็คือมีเงินหมุนเวียนทุกปีครับพูดง่ายๆก็คือว่าเลี้ยงวัวตัวผู้เนี่ยมันสามารถขายได้เร็วนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงวัวตัวเมียนะครับ ถ้าจะได้ราคามากๆเนี่ยต้องรอให้มันท้องหรือมันคลอดก่อนนะครับก็อย่างน้อยก็ประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปีถึงจะขายได้ราคานะครับสำหรับวัวตัวเมีย แต่วัวตัวผู้เลี้ยงประมาณสักปีครึ่งถึง2 ปีก็สามารถขายได้แล้วนะครับเพราะว่า เป็นที่ต้องการของพ่อค้านะครับ โดยเฉพาะวัวรุ่นนี้นะพ่อค้าเขาต้องการมากเลยว่าเขาจะเอาไปเลี้ยงขุนนะครับเอาไปเลี้ยงขุนอีกสัก6 เดือนถึง1 ปีเนี่ยก็จะสามารถขายได้ราคามากขึ้นนะครับถ้าเราอยากได้วัวตัวเมียนะครับเราก็สามารถไปซื้อวัวตัวเมียได้เลยนะครับเราก็เอาเงินที่เราขายวัวตัวผู้นี่แหละถ้าเราอยากขยายฝูงเร็วๆเราก็เอาเงินที่เราขายวัวตัวผู้นะครับไปซื้อวัวตัวเมียนะครับเอามาเลี้ยงได้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ซื้อวัวแม่นะครับเอามาเพิ่มนะครับก็เพราะว่าผมต้องการลูกของวัวตัวนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับเนื่องจากว่าแม่วัวตัวนี้นะครับมันเป็นแม่วัวที่ให้ลูกสวยแล้วก็เป็นแม่วัวที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ให้ลูกถี่นะครับก็เลยอยากจะได้ลูกของมันครับเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับก็ปรากฏว่าได้แต่ตัวผู้นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็รอได้อยู่ก็คิดว่าลูกตัวต่อไปก็อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะครับ ส่วนวัวตัวผู้เราก็สามารถขายออกก็ถือว่าได้กำไรดีได้กำไรเร็วนะครับ ก็เลยมานำเสนอแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ